สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บีเฮิร์บ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ มากันที่ข่าวแรกครับท่านผู้ชมครับที่จังหวัด ชลบุรีครับหนุ่มอินเดียเนี่ยเขาสวมหน้ากากแล้วก็ดมแก๊สปลิดชีพพิสดารคาห้องพักครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับด้านพันตำรวจเอกธนพงศ์โพธิผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาพันตำรวจโทสุรเชษฐ์อเนกศรีรองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพัทยานะครับ พันตำรวจโท ฐานานนท์ อธิพันธ์ศรีรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเขต 2นะครับของจังหวัดชลบุรีร่วมกันตรวจสอบที่เกิดเหตุครับพบศพนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเสียชีวิตเหตุเกิดที่รากูน่าบีชรีสอร์ทนะครับ
เขา
ตึกที่
ก่อนหน้านี้นะคะก็เลยไม่รู้ว่า
A ห้อง
เราคนเดียว
ที่ 129 ตำบลหนองปืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
เราครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่
โดยการตรวจสอบภายในห้องพบร่างผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือมิสเตอร์
เพราะว่าเราเรียนเรื่องค่าเช่า
วิบิน นะครับอายุ 30 ปีสัญชาติอินเดียอยู่ในสภาพสวมหน้ากาก
เดือนที่แล้ว
แล้วก็สูญญากาศสีเหลืองนะครับต่อท่อเชื่อมกับถังแก๊สเข้าถังระบบ NU UHP หรือแก๊สไนโตรเจนแล้วใช้เชือกนะครับมัดมือมัดเท้าตนเองติดกับเก้าอี้ข้างเตียงนอนครับ
แต่
ภายในห้องยังเปิดแอร์ทิ้งไว้ค่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 12 ชั่วโมงตรวจสอบครับไม่มีการ
ไม่ได้เข้ามา ทีแล้วก็ไม่ตอบแชท
ร่องรอยของการต่อสู้แต่อย่างใดนะครับ
อยู่ไหม
หรือรื้อค้นทรัพย์สินแต่อย่างใดนะครับจากการสอบถามนางจุรีรัตน์ สุธาคำอายุ 45 ปี
เมื่อวันที่
เอเจนซี่ปล่อยเช่าห้องพักนะครับทราบว่าก่อนที่จะมาพบศพนะครับได้รับข้อความทางอีเมล
เรื่อง
นะครับระบุว่าจะมีการฆ่าตัวตายที่ห้องนี้ให้ช่วยแจ้งตำรวจด้วย
อะไรชอบอะไร
ห้ามเปิดห้องโดยเด็ดขาด
แต่มัน
ฉันมีอาการป่วยทางจิตและมีอาการบางอย่างหลอนๆอยู่ในหัวฉัน สั่งให้ฉันฆ่าตัวตาย
คนที่ไม่รู้
และใจความในอีเมลก็ระบุว่าไม่มีใครรับผิดชอบต่อการตายของฉันฉันไม่สามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้อีกต่อไปแล้วฉันได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรค
ถ้าหากเขาจะเป็นอะไรก็คือ
นะครับแล้วก็อารมณ์สองขั้วและก็โรคจิต
เขาบอกว่าเขาเป็นโรค
บางประเภทนะครับเสียงในหัวใจฉันเนี่ยกำลังบอกให้ฉันเนี่ยฆ่าตัวตาย
นะถ้าหาก ประมาณนี้
หลังจากที่อ่านข้อความแล้วก็รู้สึกตกใจมากครับก่อนที่จะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบดังกล่าวและยังได้รับการเปิดเผยอีกว่าผู้ตายนั้นเนี่ยมาเช่าห้องพักเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็เหมือนกับว่าอยู่
ซึ่งก็ได้
ในบริเวณ ที่เตรียมที่จะมาแต่งตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เช่าติดต่อกัน นะครับ
ยัง
เรื่องในส่วนเรื่องค่าเช่าเนี่ยนะครับก็ใช้วิธีการโอนเอาแต่ติดต่อไม่ได้นะครับประกอบกับการ
เป็น
ได้รับอีเมลนี้จึงมาเคาะประตูเรียกพบว่า
จะ มาก็เล่าให้ฟังผู้หญิงคน
มี ผู้เสียชีวิตเนี่ยได้เสียชีวิตแล้ว
อยู่วัน
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยบอกว่ามีอาการป่วย
มีไปแวะเวียนหากันบ้าง
นะครับ ก็อยากจะหายแต่ก็ไม่รู้จะหายทักที
ก็พ่อแม่
นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังเปิดเผยอีกว่าพบหลักฐานในการสั่งอุปกรณ์สายรัดท่ออุปกรณ์สายยางอุปกรณ์ไนโตรเจนและก็หน้ากากสูญญากาศระบุชื่อของผู้ตายครับเป็นคนสั่ง
ก็
จึงรวบรวมไว้เป็นหลักฐานซึ่ง
พอมาเจอ
แนวทางการสืบสวนเบื้องต้น ก็
ว่าเขาเป็นโรค
น่าจะเชื่อว่าเป็นการ
ก็เลยว่าอันนี้กันจริงบ้าง
อัดวิบากกรรมตัวเองนะครับก็ นะครับอย่างไรก็ตามก็ได้เคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตไปตรวจชันสูตรอย่างสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อตรวจหา
แฟนเขา
สาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ฆ่าตัวตายที่จังหวัดชลบุรีนะครับข่าวต่อไปเราไปชม
เขาเลย อัตโนมัติ
เกี่ยวกับเรื่องของ
ทุ่มค่ะ ก็
ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
แจ้งมาว่า เขาแจ้ง
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ก็คือเป็นคำ อย่างดี
การแถลงข่าวความคืบหน้า
มีคน
การขยายผลคดีเว็บพนันออนไลน์ดำเนินคดี
เกี่ยวข้องเด็ก
นายตำรวจใหญ่ครับเป็นนายทุนเบื้องหลังครับท่านผู้ชมครับ
เสร็จแล้วมันจะมีเป็นภาษาอังกฤษที่พี่ไม่ได้ตั้งใจอ่าน
จากกรณีเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาของกรณีนายเชิดชัยเกียรติ ศักดิ์ศรีนามอายุขออภัยนะครับอายุ 24 ปีนะครับผู้เสียหายได้มาร้องขอความช่วยเหลือต่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกรณีถูกกลุ่มผู้ต้องหาจำนวน 7 คนอุ้มจากที่พักย่านลาดพร้าวกรุงเทพมหานครไปทำร้ายร่างกายและก็ทวงเงินและได้เอาทรัพย์สินของผู้เสียหายไปเป็นเงินสดนะครับโทรศัพท์มือถือและก็แท็บเล็ตรวมมูลค่าประมาณ 100,000 บาทนะครับโดย มูลหนี้มีความเกี่ยวข้องในการลักลอบเปิดเว็บพนันออนไลน์นะครับเหตุเกิดเมื่อวันที่ 12 มกราคม พ.ศ. 2566 ในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรโชคชัยซึ่งสามารถจับกุมผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้ครบทั้งหมดทั้ง 7 คนนะครับรวมทั้งยังดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ให้ความช่วยเหลือในการค้นข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของผู้เสียหายส่งให้กับกลุ่มผู้ก่อเหตุอีกหนึ่งรายตามที่สื่อมวลชนและก็โลกโซเชียลนะครับได้นำเสนอไปแล้วนั้นนะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยด้านขออภัยนะครับด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเร่งดำเนินการสืบสวนขยายผลการจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ดังกล่าวเนื่องจากมีผู้เสียหายได้ให้ข้อมูลเว็บพนันดังกล่าวว่ามีนายตำรวจใหญ่เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เบื้องหลังด้วยนะครับโดยให้ดำเนินการการสืบสวนและเชื่อมโยงไล่เส้นทางการเงินของผู้ที่เกี่ยวข้องและดำเนินคดีตามกฎหมายให้เด็ดขาดทั้งหมดนะครับ เบื้องต้นในส่วนของคดีปล้นทรัพย์นั้นนะครับได้สรุปสำนวนฟ้องเสนอพนักงานอัยการแล้วคดีอยู่ในชั้นศาลนะครับและก็ในส่วนของสำนวนคดีเนี่ยปปช.เนี่ยก็ซึ่ง ในส่วนของ สำนวนคดีนะครับปปช. ก็ ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ค้นหาข้อมูลทะเบียนราษฎร์นั้นปปช.ได้พิจารณาข้อมูลความผิดและก็ส่งให้ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วเนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้ดำเนินการตรวจสอบเส้นทางการเงินจากกลุ่มของผู้ต้องหาดังกล่าวพบว่าเป็นเว็บพนันที่เกี่ยวข้องมีด้วยกัน3เว็บได้แก่เซ็กซี่789เลด789และก็บลู789เนี่ยนะครับโดยมีการแบ่งหน้าที่กันทำอย่างชัดเจนในการเปิดเป็นแอดมินนะครับและก็การจัดหาบัญชีม้าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถรวบรวมพยานหลักฐานและดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดเพิ่มอีกจำนวน9รายโดยได้จับกลุ่มแจ้งข้อกล่าวหาครบทั้งหมดไปแล้วนะครับประกอบด้วยพลตำรวจตรีเอกภพอายุ52ปีเป็นเจ้าของเว็บพันตำรวจเอก ปรฤทธิ์ อายุ41ปีนะครับจัดหาบัญชีม้านางสาวพัชวรรณนะครับอายุ39ปีเป็นซุปเปอร์แอดมินนายมนตรีอายุ39ปีซุปเปอร์แอดมินนางสาวอมรรัตน์อายุ26ปีจัดหาบัญชีม้านายสนอายุ57ปีบัญชีม้านะครับนางวันเพ็ญอายุ59ปีบัญชีม้าและ คนที่8เนี่ยนะครับนายคมเดชอายุ32ปีเป็นบัญชีม้านะครับแล้วก็มีอีกนะครับอีกท่านหนึ่งนะ ก็ นะครับก็เป็น นางสาวกนกวรรณอายุ37ปีเป็นบัญชีม้าโดยจะดำเนินในข้อหาความผิดร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันหรือทำอุบายล่อ ช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยตรงหรือโดยอ้อมให้ผู้อื่นเนี่ยเข้ามาเล่นการพนันในการพนันเนี่ยเป็นการพนันเกี่ยวกับเรื่องของสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาต จากเจ้าพนักงานและสมคบโดยตรง นะครับ ตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดในการฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะสาเหตุได้มีการสมคบกันโดยการโอนเงินรับโอนหรือเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดเพื่อซุกซ่อนหรือปกปิดแหล่งที่มาของทรัพย์สินหรือกระทำด้วยประการใดๆเพื่อปกปิดหรืออำพรางลักษณะที่แท้จริงการที่ได้มาของทรัพย์สินแหล่งที่ตั้งการจำหน่ายการโอนการได้สิทธิ์ใดๆซึ่งทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดกฎหมายเนี่ยที่ได้มาครอบครองหรือใช้ทรัพย์สินโดยรู้ว่าในขณะที่ได้มาครอบครองเนี่ยหรือทรัพย์สินนั้น ว่าเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดและก็ร่วมกันฟอกเงินนอกจากนี้นะครับยังได้ส่งเรื่องให้กับทางปปง.ทราบ และพิจารณาดำเนินคดีในการตรวจสอบทรัพย์สินเพื่อยึดและก็อายัดในขั้นตอนต่อไปแล้วนะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ นายตำรวจใหญ่เขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวพัวพันกับการเปิดเว็บพนันออนไลน์นะครับ และนี่ก็คือข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บ